นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เพจ Talk Miss Thailand และกลุ่ม Talk Miss Thailand ทาง เอ็ม จี ไอ ไม่อนุญาตให้โพสต์ถึง พูดถึงหรือเกี่ยวข้องเด็ดขาด ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม จบก็คือจบ ถ้าใครยังไม่จบ ผมก็ไม่คุยด้วย คนอื่นจะเป็นคนคุยนะครับ สวัสดีครับทุกคน อ่ะ อันนี้ของใคร อันนี้ของพี่นะ ใช่ ถือมาสองอันสามอันเลยเหรอวะ งงตัวเอง สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ อุ้ยหน้าทำไมมันเงาวอกขนาดนี้ นี่หนังหน้าอันแท้ทรู แสงอยู่บนหัวอีกต่างหาก สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ๆก็เข้ามาเลย กำลังให้ทีมงานดูเรื่อง อินไซต์ ข้อมูลกันอยู่นะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับ กำลังให้ทีมงานดู อินไซต์ ข้อมูลเรื่องเพจ นางงามที่แบบชอบมีพฤติกรรมประหลาดๆอ่ะเราจะลงโทษยังไงดีขอความเห็น ซินเจ้าเวียดนาม สวัสดีทุกคนนะครับ ใครอยู่ในเพจนางงามเพจไหนบ้างมา Talk Miss Thailand ใครอยู่ใน Talk Miss Thailand ว่ามา ใครอยู่ใน Talk Miss Thailand ว่ามา มาทีมงานเรากำลังค้นหาข้อมูล Insight กันอยู่นะครับ ในทุกๆเรื่อง นี่ดูทีมงานเรา เดี๋ยวนี้เรา เดี๋ยวนี้เรามีทีมงานมากขึ้นนะครับ นี่แผนกทุบนะฮะ เสื้อขาวแผนกทุบนะฮะ เสื้อขาวเราแผนกทุบ <laughs> แผนกทุบ ไม่ไหวแล้วนะฮะ รำคาญนะฮะ Good morning ทุกคนนะครับ เนี่ยทำให้ทีมงานหน้าเงามากใช่ เพราะว่าแสงมันตกจ้า ทำให้ทีมงานของ เอ็ม จี ไอ เราต้องมานั่งค้นว่าใครเป็นเจ้าของเพจ เพจโพสต์เมื่อไหร่นะฮะ ขออนุญาตชี้แจงนิดนึงนะครับ ขออนุญาตชี้แจงนิดนึง ไหนคนไทย แอดมินออกมาขอโทษและประณามอวตารแล้ว คือต้องบอกก่อนนะครับว่า เอ๊ะน้องคนไหนนะที่มาโพสต์ชื่ออะไรนะที่มาบอกว่าให้คุณณวัฒน์มีสติหน่อยอะชื่อผู้ชื่อและนามสกุลมาเลย เนี่ยคนเมื่อกี้ที่หนูเปิดให้พี่ดูอ่ะอ่าชื่ออะไร คุณภาสิทธิ์ นามสกุลอะไร เอาเป็นเอาเป็นคุณภาสิทธิ์ละกัน ที่คุณโพสต์อ่ะนะฮะ มันไม่ถูก ที่คุณโพสต์มันไม่ถูก เต๋านั่งเอานะเอ้ยเอานั่งเอาหน้าหลบไปนิดนึงอ๋อคนนี้ <laughs> ตัวเรา <laughs> โอเคกำลังค้นกันอยู่ ที่คุณโพสต์มันไม่ถูกนะฮะ ที่คุณมาบอกว่าว่าอ่า จะจัดการก็จัดการเป็นรายบุคคลไปมันไม่ถูก ถ้าคุณ ทำความเข้าใจอะไรที่มากกว่านี้ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม เช่นรายการโทรทัศน์หรือสถานีโทรทัศน์ต่อให้แขกรับเชิญ หรือพิธีกรพูดอะไรผิดพลาดหรือให้ร้ายใคร เสียดสีใครก่อให้เกิดปัญหา โดยเฉพาะเรื่องของการหมิ่นประมาท ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ลงโทษกับผู้ที่ทำ แต่ต้องลงโทษรายการและลงโทษสถานีโทรทัศน์ด้วยอันนี้เป็นเรื่องปกติ เหมือนหนังสือพิมพ์เหมือนทุกอย่าง เพราะฉะนั้นการที่คุณพูดว่าให้ไปไล่ลงโทษกับคนที่พูดเอาเองมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตราบใดที่เพจของคุณปล่อยให้คนเหล่านี้ มาทำความผิดเพจก็ต้องยอมรับผิดไปด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นคุณอย่าเห็นแก่ตัวโดยการพูดเอาแต่ตัวเองได้ ชาวบ้านเขาเสีย นะฮะ คือมันหลายครั้งแล้วสำหรับเพจ Talk Miss Thailand โดยเฉพาะในกลุ่มมันหลายครั้งแล้ว ที่คุณชอบส่อเสียดถากถาง ดูถูก นะฮะใช้คำพูดที่ไม่เคยให้ความเคารพและไม่ให้เกียรติคนอื่น จนถึงขนาด ด้อยค่าโดยที่มันไม่มีความจริง และการที่คุณมาดูถูกผลิตภัณฑ์น้ำพริกของผมอะ ต่อให้คุณไม่ได้เป็นคนโพสต์แต่พื้นที่นี้คุณเปิดให้เขาโพสต์ ต่อให้เขาโพสต์แค่หนึ่งนาทีหนึ่งวินาทีคุณก็ผิด เพราะการจะโพสต์มันต้องมีการให้อนุญาต เมื่อการตัดสินใจการให้อนุญาตไปแล้วต่อให้มาลบทิ้งทีหลังมันก็ผิดอยู่ดี ไม่มีที่ไหนหรอกครับเขาค้ายาบ้าในบ้านใคร แล้วบ้านนั้นจะไม่ถูกจับ ไม่มีที่ไหนหรอกครับคุณลองจินตนาการตาม ถ้าคุณเป็นคนขายยาบ้าเอาไปขายในร้านอาหารกอไก่ คนซื้อก็เป็นลูกค้าในร้านผมถามว่าใครถูกจับบ้าง คนขายครับคนซื้อเจ้าของร้านด้วยเจ้าของร้านบอกฉันไม่รู้ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่พอฉันรู้ปั๊บฉันก็ไล่เขาออกจากร้านได้ครับแต่คุณก็ถูกจับด้วยอยู่ดีเพราะคุณเป็นเจ้าของสถานที่ นี่คือกฎหมาย คุณชื่อชื่ออะไรนะขออีกทีนึงนี่ชื่อเมื่อกี้นี้เอาแต่ชื่อ คือถ้าเราเตือนกันแล้วยังมาเถียงแบบตลกมันจะโดนหนักขึ้นตอนต้นกล่าวว่า พระสิทธิ์นะฮะคุณพระสิทธิ์ ถ้าคุณรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักความผิดพลาด รู้จักกฎระเบียบในสังคมรู้จักกฎหมายคุณจะต้องไม่ทำแบบนี้ คุณจะมาโพสต์เหมือนมาตักเตือน หาว่าผมเป็นเผด็จการผมไม่ได้เผด็จการนะฮะ ผมบอกว่าแฟนคลับแกรนผมไม่ได้บอกให้แฟนคลับของคนอื่นออกนะฮะแฟนคลับยูหรือนางสาวไทยเชิญอยู่ต่อไปผมบอกแฟนคลับแกรนเพราะแฟนคลับแกรนเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรแกรน แฟนคลับแกรนที่ซื่อสัตย์จริงใจ นะฮะเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรแกรนผมดูแลเขาได้ครับ ผมก็แค่บอกจะออกไม่ออกเป็นเรื่องของเขาคุณจะมาพูดหาว่าผมเป็นเผด็จการคุณก็คุณก็สอนนิสัยแบบนี้อีกแล้ว สอนนิสัยเลยเถิดอีกแล้ว แล้วคุณจะมาบอกผมว่ามีสติซะหน่อยผมมีสติฮะแต่พวกคุณเนี่ยมีสติหรือเปล่าแล้วต้องมีความรู้เรื่องกฎหมายด้วยนะ เพราะฉะนั้นคุณจะมาปฏิเสธไม่ได้ คุณไม่มีความรอบคอบคุณไม่มีศักยภาพในการดูแลคุณก็ต้องยอมรับ เสื้อเหลืองคนนี้เป็นใครเป็นเจ้าหน้าที่แผนกตามเฟซตามอวตารส่วนเสื้อขาวนั่นแผนกตามทุบอวตารถ้าคุณเจอเสื้อขาวคุณจะหนาวผมบอกเลย เขาคุยกับใครได้ไม่นานเกินสามคำนะบอกไว้ก่อนเขาไม่ปรากฏตัวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนแรกคิดว่าอยากจะตักเตือนคุณให้คุณรู้สึกขอโทษแต่คุณดันมาอวดดีอวดเก่ง ผมว่าเป็นเพราะพื้นฐานของ ของของกลุ่ม ขนาดคุณบอกคุณเป็นคน คุณอะอะอะไรเนี่ยเขาอ้างตัวว่าเป็นอะไรนะ เขาอ้างตัวว่าเป็นอะไรเขาเป็นแอดมินใช่ไหม ในฐานะผู้ดูแล ก็ถ้าในฐานะคุณชื่ออะไรสิทธิ์นะขี้เกียจจำฮะพระสิทธิ์ ถ้าคุณอ้างตัวว่าคุณเป็นผู้ดูแลหรือเป็นผู้ดูแลกลุ่มหรือคุณเป็นแอดมิน คุณยังทำตัวแบบเนี้ย แน่นอนครับคนในกลุ่มของคุณก็จะต้องเยอะกว่าคุณอีกเยอะ คุณไม่เคยรู้สึกสลดแต่คนที่สลดก็มีคนที่รู้สึกรู้สึกดีก็มีชื่ออะไร พูดมาดิคนที่เขาลุกออกมาขอโทษขอโพยชื่ออะไรคนดีก็ต้องแยกออกไป คุณบุญโยคุณอะไรเนี่ยเออดีก็คือดี ชื่ออะไรแอดมินอีกคนหนึ่งอ่ะมา ส่องดูให้หมดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาทั้งหมดเนี่ยไปแจ้งความไว้เฉยๆแต่เราไม่ได้ลงโทษใครนะ แจ้งความได้ แจ้งความไว้ก่อนว่าเออมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะการที่ทำลายแบรนด์ Product คือการหมิ่นประมาทนะฮะ จะให้ผมไปตามอวตารโดยที่ไม่มีหลักฐานมาผมตามให้ไม่ได้จริงๆแล้วทางกฎหมายก็ไม่อยากให้ตามเพราะฉะนั้นอยู่ในบ้านใครคนนั้นต้องรับผิดชอบ คุณปล่อยให้ผีเข้าบ้านคุณก็ต้องไปจับผีเอาเองนะฮะ ผมบอกไว้ก่อนนะผมแจ้งความแน่นอนแต่ผมไม่ได้แจ้งความและ ไปจับคุณผมแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเพราะว่าก้าวล่วงผลิตภัณฑ์ผมบอกว่าน้ำพริกปลาน้ำพริกของเราเป็นน้ำพริกที่คุณภาพไม่ดีกินแล้วท้องเสียเพราะฉะนั้น เป็นการด้อยค่าผลิตภัณฑ์และในคำพูดมีการไปบอกกล่าวว่าไม่ให้ซื้อถือเป็นความผิดถือเป็นการหมิ่นประมาทผมต้องขอหลักฐานถ้าดำเนินคดีต้องขอหลักฐานจากทางคนที่โพสต์ว่าซื้อเมื่อไหร่ซื้อไปเท่าไหร่ขอใบโอนเงินขอหลักฐานทุกอย่าง และต้องเรียกเจ้าของเพจ มาเป็นเจ้าของเพจสามารถเลือกได้ฮะอยากเลือกเป็นพยานหรืออยากเลือกเป็น ฝ่ายรับรู้กับ ผู้กระทำก็ได้ถ้าเลือกเป็นพยานก็จะปลอดภัย แต่ที่สำคัญที่สุด เพจทุกเพจดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับการที่คุณสร้างเพจขึ้นมา ถ้าคุณคิดจะเติบโตมีคุณค่าคุณต้องทำแต่เรื่องที่มันตรงไปตรงมาอวตารทุกตัวรู้หมด แต่ไม่ตามอวตารครับ ไร้สาระเพจต้องรับผิดชอบเหมือนผมอะครับเวลาทำงานผมทำรายการโทรทัศน์ถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมามันไม่ใช่แค่แขกรับเชิญต้องรับผิดชอบครับ มันหมายถึงตัวผมเจ้าของรายการ และอาจจะลามไปถึงสถานีโทรทัศน์ก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผม ไม่พอใจคือการดูถูกผลิตภัณฑ์และการโกหกมดเท็จการให้ ข้อมูลที่ผิดพลาดและการใส่ร้ายป้ายสีมันคือการหมิ่นประมาท นะฮะส่วนการจะพูดด้อยค่าชาวบ้านยังไงผมก็อดทนเอาเพราะเรารู้ว่าเราเป็นยังไง เรารู้ว่าคนเหล่านั้นเป็นอย่างไร เราก็ไม่รู้สึกว่าเราทนได้ แต่ตราบใดที่คุณมายุ่งกับธุรกิจของผม คุณจะเจอปัญหาแน่นอน ยุ่งกับผมได้แต่อย่ายุ่งกับธุรกิจผม ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นของคุณนะครับบอกไว้ก่อน การตักเตือนน่าจะรีบขอโทษดันปากดีชื่ออะไรนะพระสิทธิ์ใช่ไหม ดันปากดี ไม่ควรจะปากดีแบบนี้ คุณจะไม่รับผิดชอบได้ยังไงกฎหมายมี พูดในพื้นที่คุณแล้วคุณบอกตัวคุณเองว่าเป็นแอดมินด้วยเพราะฉะนั้นคุณรับไปเต็มๆเวลาผมไปลงบันทึกผมก็จะลงบันทึก ตัวคุณชื่อและนามสกุลว่าคุณเป็นแอดมินซึ่งปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นถ้าผมไม่เอาเรื่องคือไม่เอาเรื่อง ถ้าผมเอาเรื่องคุณก็ต้องถูกสอบสวน ไม่ใช่ว่าคุณยังมาย้อนแย้งกับผมอีก ผมไม่ได้ไปบอกเลยว่าให้ทำอะไรผมบอกว่าแฟนคลับแกรนออกมา ก็ถ้าเป็นแฟนคลับแกรนจริงๆเขาก็ออกอยู่แล้ว คุณไม่เคยซื้อหรอกผมรู้แต่คุณชอบใส่ร้ายผม อิจฉาใช่ไหมล่ะ ไม่ต่างอะไรกับสลิมกับ ไอ โอ ไอ้คนพวกเนี้ย เผลอๆผมว่านะ เอ๊ะอวตารทั้งหลายแหละมันก็ไอ้คนที่มันเป็นทั้งอวตารแล้วไม่อวตารนี่แหละ ไม่รู้จะแบ่งกันกี่ร่าง เผลอๆเล่นเองลบเอง แล้วผมจะไปตามทำไมอวตารผมก็ต้องตามกับคนกับเพจสิครับ แล้วที่สำคัญคือเพจดันมาออกออกมาออกมาปรากฏตัวแล้วด้วยคุณพระสิทธิ์เป็นต้น ประการปรากฏตัวควรจะสำนึกในฐานะเป็น เป็นเป็นแอดมินเพจไม่ใช่มานั่งเถียงกับผม คนที่ คนที่สร้างปัญหาคือกลุ่มพวกคุณ คนที่โดนปัญหาคือผม พอผมเรียกสิทธิของผมไปดันกลับมาบอกว่าให้ผมมีสติ มันคืออะไรอะครับสติต้องเริ่มจากพวกคุณก่อนตั้งแต่วินาทีแรกก่อน เอาอย่างนี้นะฮะถือเป็นการสิ้นสุดแล้วกันเราจะได้ไม่ต้องไปค้นหา เดี๋ยวผมให้ทีมงานไปลงบันทึกไว้ที่ สน.ตรงข้างออฟฟิศแล้วกันสน.ข้างหลังเนี่ยสน.อะไรวังทองหลางใช่ไหม อ่าเดี๋ยวไปลงบันทึกว่าจำจำไว้เฉยๆบันทึกเฉยๆแต่ไม่ไม่ ไม่มีอะไร เหมือนที่เราไปลงบันทึกประจำวันไว้ทั่วๆไปมีใครพูดนู่นพูดนี่ลงบันทึกไว้ก่อน จะได้รู้ว่าอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนคำพูด เดี๋ยวเดี๋ยวหาหลักฐานไม่ได้ แล้วก็ ขอให้เพจนี้หรือเพจไหนก็แล้วแต่ ช่วยตรวจสอบคนที่ไม่ได้มีตัวตนที่แท้จริงและมีพฤติกรรมแบบนี้ที่ล่องลอย ต่อให้คุณบล็อกเขาเดี๋ยวเขาก็ไปเปลี่ยนหน้ามาใหม่ ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องการทำในสิ่งที่มันเติบโตแล้วมันดูมีสาระได้คุณก็ต้องระมัดระวัง ไม่ใช่จะมาใส่ร้ายป้ายสีกันแบบนี้ สำหรับ บทสรุปของการ จะอยู่ร่วมกันกับเพจ Talk Miss Thailand เดี๋ยวให้ฝ่ายกฎหมายเป็นการเป็นคนพิมพ์ จ๊อกจ๊อกด้วย ในเพจไม่เท่าไหร่แต่ในกลุ่มแรงมากอย่าให้ถึงต้องวันที่ทนไม่ได้ แต่นี่มาแตะ product ผมไม่ได้นะครับควรที่จะสำนึก ดันมานั่งทำตัวเย่อหยิ่ง คนอย่างผมไม่มีสติแล้วพวกคุณที่พิมพ์ออกมาแล้วรับให้เขาโพสต์แล้วกดอนุมัติให้เขาโพสต์แบบนี้ถามว่ามีสติไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าผมตัดสินให้เลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เต๋าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยพิมพ์สั้นๆแล้วโพสต์ในแกนไทยแลนด์นะ คำพูดที่พี่พูด ไปสรุปย่อให้ฝ่ายกฎหมายพิสูจนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป เพจ Talk Miss Thailand และกลุ่ม Talk Miss Thailand ทาง เอ็ม จี ไอ ไม่อนุญาตให้โพสต์ถึงพูดถึงหรือเกี่ยวข้องเด็ดขาดไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามไม่อนุญาตให้ใช้ชื่อ ใช้ภาพ ทั้งของ Miss Grand Thailand และ Miss Grand เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และ Miss Grand ทั่วโลกและ Miss Grand International เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเพจนี้ เพจ Talk Miss Thailand และกลุ่ม Talk Miss Thailand เพื่อให้ ยุติปัญหาทั้งปวง สำหรับที่ผ่านมาขอลงบันทึกประจำวันไว้ เป็นหลักฐาน แต่ยังไม่ลงโทษแต่ถ้าเกิดอีกครั้งหลังจากที่ผมพูดจบในไลน์นี้แล้วยังทำอีกผมจะลงโทษ โดยใช้กฎหมายลงโทษ ไม่ อนุญาตเหมือนกับเว็บที่ผมประกาศไปแล้วในประเทศไทย หนึ่งเว็บคือ T Pageant อีกหนึ่งเว็บคือ Missosology ผมจะให้แผนก ไอ ที ของบริษัท กดติดตามเพจนี้ ถ้ามีอะไรที่เป็น property เป็นทรัพย์สินของบริษัทที่ไปเด้งอยู่ที่เพจเหล่านี้จะขอเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ทันทีนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ นับจากเดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐาน ถ้าในกลุ่ม และในเพจของ Talk Miss Thailand ทนไม่ไหวอยากโพสต์เกี่ยวข้องกับ Miss Grand Thailand Miss Grand เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด Miss Grand International Miss Grand แต่ละประเทศ ให้ติดต่อ ตามอีเมลกลางเพื่อขออนุมัติในการใช้งานและจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก่อนถึงจะนำไปโพสต์ได้ทุกครั้ง แต่ถ้าโพสต์โดยที่ไม่ได้แจ้งขอ ขออนุญาตให้ฝ่ายกฎหมายติดตามค่าลิขสิทธิ์จากการโพสต์ แม้กระทั่งโพสต์หนึ่งวินาทีแล้วลบก็ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์ถูกหรือแพงขึ้นอยู่กับสาระสำคัญในภาพนั้น ขอให้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดครับจะได้จบทั้งหมดทั้งปวงจบนะครับ เพราะว่าคุณอ้างของคุณได้ผมก็อ้างสิทธิ์ของผมได้เช่นเดียวกัน นะครับต่อไปนี้จะไม่มีเรื่องมิสแกรนด์ใดๆในเพจนี้เด็ดขาด ไม่ว่าจะแกรนด์จังหวัดแกรนด์ไทยแลนด์แกรนด์ประเทศแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล คำว่าแกรนด์ จะไม่มีและ อย่าเล่นมากไปกว่านี้ครับ จบก็คือจบ ถ้าใครยังไม่จบ ผมก็ไม่คุยด้วยคนอื่นจะเป็นคนคุยนะครับ ผมมีสติที่จะคุยจริงๆแล้วมันจะไม่แรงถึงขนาดนี้ ตอนต้นกะจะตักเตือน และขอความร่วมมือแต่เป็นเพราะคุณพสิทธิ์ครับ ที่ใช้วาจาแบบนั้น กับการที่คุณเป็นคนเริ่มกระทำคุณจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้เพราะพื้นที่เป็นของคุณ และคุณเป็นแอดมิน และคุณยังมาโปรเทคพวกคุณโดยการมากล่าวเตือนผมเพราะฉะนั้น ไม่คิดจะทำแต่พอเห็นคุณโพสต์ผมก็เลยตัดสินใจว่าคงคุยกันไม่รู้เรื่องขออนุญาต ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมตั้งแต่นี้เป็นต้นไปไม่เกี่ยวข้องกันดีที่สุดครับ ขอให้ปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับ ขอบคุณครับ แคปข้อมูลเก่าทั้งหมดนะฮะ ทุกอย่างเก็บไว้ตอนนี้มีคนแคปให้หมดแล้วไอ้ที่แบบ เคยหลุดหลุดรั่วๆมาไม่ต้องถากถางไม่ต้องตั้งกระทู้ไม่ต้องมาบอกว่า ยอดยอด follower มาจากการปั๊มไม่มีหมดผมมีหมดทุกอย่างนะครับตอนนี้มีหมดเลยฮะ มีหมดทุกอย่างที่เคยผ่านกลุ่มนี้มา อะไรบ้างที่เป็นเท็จส่อเสียดให้ร้ายป้ายสีดูถูกเหยียดหยาม ไม่ให้เกียรติ เรียกนางงามผมว่าอะไรเรียกผมว่าอะไรคำว่าเกียรติมีไหมถ้าไม่มีก็จบ อย่าบอกว่าไม่ทำถ้าคุณเปิดบ้านแล้วคุณให้คนมาทำอะไรในบ้านคุณต้องรับผิดชอบ ถ้าคุณบอกไม่ทำแล้วไม่ต้องรับผิดชอบ สังคมนี้ก็ไม่มีกฎกติกาไม่มีกฎเกณฑ์ทำอะไรก็ได้ เข้าใจผิดแล้วครับมันไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆครับ ผมเปิดบริษัทมาผมก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างในบริษัท นะฮะผมจะบอกว่าผมไม่รับผิดชอบ มีปัญหาไปไล่เอาเองกับแต่ละคนในเมื่อ คุณเป็นคนอนุมัติให้เขามาทำอะไรในนี้ได้คุณก็ต้องรับผิดชอบได้เช่นเดียวกันคุณมีความรับผิดชอบพอหรือยัง ถ้ายังไม่พอต่างคนต่างอยู่ครับ ขอบคุณครับ